เนี่ยปลา กดแล้วกด มาแล้วครับผม กดแรงนะครับ แมบยาวเลย โอ้โห มาแล้วครับผมไม่รู้ปลาอะไร แฟดเลย ไหนอะไม่เห็นสู้เลย โอ้นี่ครับเพื่อนๆพี่ๆน้าๆนักตกปลาและท่านผู้ชมทางบ้านนะครับผม วันนี้ผมก็พาเพื่อนๆพี่ๆน้าๆมาที่ห้วยมะเต็งฮะแต่ว่าเป็นหมายเกาะนะฮะหมายเกาะดิบเลยไม่ได้อ่อยนะฮะ ดูซิว่าจะมีตัวหรือเปล่าของน้าเอกพระนครนะฮะ ก็พอดี ลองอยากลองหมายดิบฮะ ก็หมายประมาณนี้ฮะแพใหญ่จะอยู่ตรงข้ามนู้นนะฮะแพกลางน้ำใหญ่ โอเค ก็ปั้นเหยื่อไว้ละเดี๋ยวค่อยๆลงทยอยลงเอาสายละ ขอที่เหยื่อเลยนี่ก็มากับน้าเต้ง น้องชายนะครับ อุ้ยจุย เอาใกล้ๆพอ ตีใกล้ <laughs> ตีผิด ฮะ ตามไหนวะเนี่ยเหรอ ตีไกลอะเนี่ย เห็นไหม เอาก่อนเลย เราไม่หยอดกับมันละ ตะกลับเปล่าวะ ตะกลับเปล่าเต็มแรกเอามาก่อน <laughs> เป็นปลาอะไรก็จะได้รู้กันเลย สายเอ็น power hook เหมือนเดิมนะครับผม แต่ตอนนี้เหยื่อเป็นเหยื่อ super fast เหยื่อลุงคิวเดี๋ยวตามมา หมอตะกลับหรือเปล่าหรือว่า อย่าให้เป็นขยงนะ <laughs> น่าจะหมอตะกลับทำไมอย่างนี้โอเค ไม่ใช่ป่าวะ ไม่ใช่หมอตะกลับ ขยง <laughs> แม่ขยงครับผม <laughs> ฉลาม แต้มแรกครับผมขยงครับผมไซส์ใหญ่เลย อย่าเป็นขยงนะ ไม่มีแล้วหลุดแล้วโอ้ยยังอยู่ โอ้ยขยงปะเนี่ย โอ้โห เอาติดไอ้นี่อีก ติดอะไรอ่ะ โอ้โหเต้งเอ้ย ติดอะไรอ่ะ หลุดละหลุดละ อยู่หรือเปล่านี่ปลาติดต้นไม้กิ่งไม้ผม โอ้อยู่ คะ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  โอ้ไม่ใช่เว้ยฉลามเอ้ยไม่ใช่ ปลาอะไรไม่รู้เนี่ย ฮะ ปลาขาวใช่ไหม ปลาขาว ปลาขาวครับคล้ายปลากระบอก นวลจันหนูปะวะ <laughs> มาแล้วครับแต้มสอง
ปลาคันแรกเร็วๆคันแรกนี่
หนักด้วยหนัก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปลาอะไรวะ ปลาอะไร ปลาอะไร ฮึบ ฮึบฮึบโอ้โหปลานิลมาแล้วเต็งนางฟ้า นางฟ้าเฮ้ยจะหลุดแล้ว มาแล้วครับผม นางฟ้าตัวแรกครับผมโอ้โห ฟุกฟุก เหยื่ออะไรเนี่ย ซุปเปอร์ฟาสนางฟ้าครับผม มาแล้วในที่สุด เต็งในที่สุด โอ้หลุมมันอยู่นี่หรือเปล่าเนี่ย มาแล้วครับผมเข้าเต็มปาก เกือบหลุด เกือบหลุดเกือบหลุด
นะ
นางฟ้าครับผมมาแล้ว นางฟ้า นางฟ้าหมายเกาะมาแล้วครับผม ดึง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  โอเค นางฟ้าหมายเกาะครับผมมาจนได้
โค้ง
ไม่มีแรงดึง
ปลาเหรอ
ไม่มีแรงดึง มาแล้วหมอตะกลับหรือเปล่าหมอตะกลับ ตัวแรกเลย เฮ้ยไม่ใช่อะไรไม่รู้เนี่ย ต้อย
ปลาอะไรอ่ะ
โอ้ตัวใหญ่เลย ต้อยครับผม ว้าว โอ้ เต็งเต็ง เฮ้ยอันเดิมอันเดิม ปลานินชัวร์ มาแล้วครับผม อุ้ยเรียบร้อยเข้าที่นั้น อุ้ย ปลานินชัวร์อย่างเงี้ย เข้าที่เดิม โอ้ยังอยู่เลย ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่เดี๋ยว ออกแล้ว เอา มาแล้ว มาแล้ว นินไหมนินไหม นินไหม นินไหม เฮ้ยไม่ใช่ อะไรอะ ฮะ ไม่ใช่ ปลาบ้า ปลาบ้าครับผม <laughs> โคตรแรงเลย โอเคครับผม มาแล้วครับผมนายเอก นะกุ้งนะฮะไต่ที่นี่ เนี่ยนายเอกนะกุ้งเอาข้าวมาส่ง ฝากแกส่งสั่งข้าวปกติไม่มีนะสั่งข้าว พอดีเอาค้างคืนด้วยก็เลยเอาแบตมาให้เนาะ นะ ใจดี <laughs> ใจดีทุกอย่างเลย อันนี้เหยียบลงได้ไหมเนี่ย อุ้ยโอ้โห ไหน โอเค ครับขอบคุณครับ นี่สุปนิน ผมก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับผม ตอนนี้ก็จะเป็นเวลา 18 นาฬิกานะครับผม 6 โมงเย็นนั่นเองครับ ก็ สภาพหมายช่วงเย็นนะฮะผมจะตกถึงประมาณเที่ยงคืนนะครับถ้าไม่มีตัวก็จะนอนแล้วก็เก็บของเลยครับผม ก็จะลองให้ดูว่ามีตัวหรือเปล่าทั้งกลางวันกลางคืนนะฮะมันจะแตกต่างกันยังไงนะครับผม แต่ก็มีปลาขึ้นอยู่นะฮะ มีปลาขึ้นอยู่ปะปลาย ครับ ก็จะเป็น หมายรอบๆก็จะเป็นประมาณนี้ฮะเป็นหมายเกาะนะฮะ เป็นกลางน้ำ น้ำก็จะล้อมรอบอย่างนี้ฮะ ล้อมรอบไปเลย เป็นป่าอย่างนี้ ล้อมรอบ นะฮะ แคมปิ้ง อย่างนี้ครับ ทางนู้นก็จะเป็นทางเข้าฮะ ทางเข้ามาจอดรถ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นแพใหญ่กลางน้ำครับผม ที่ผมเคยมาทำคลิปนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นป่ายูคาซะส่วนใหญ่นะฮะ ป่าทั้งหมดเลยครับผมเป็นแม่น้ำเป็นน้ำล้อมรอบนะฮะเป็นเกาะ ก็ สำหรับแคมปิ้งฮะแล้วก็ หมายที่ว่า พาเพื่อนๆมาได้เยอะครับผมปกติตรงนี้จะมีห้องน้ำ พอดีลมแรงครับ <laughs> พัดกระจุยกระจายหมดเลยเนี่ยเดี๋ยวแกมาทำให้ใหม่ หรือว่ามีใครจะมาก็ มีผ้าหรืออะไรมาก็ได้ครับก็เนี่ยฮะจะเป็นลักษณะนี้อยู่บนเกาะนะครับผม ก็สำหรับผู้ชายก็ไม่มีปัญหาฮะเนี่ยเดินไปนู่นนี่นั่นได้ครับ ไม่ยาก ก็สภาพหมายก็ประมาณนี้ครับผม น่าสนใจครับปลาก็ขึ้นไปแกอ้อยนะครับแต่ว่าทุ่นอ่ะโดน น้ำพัดไป น้ำลมแรงมากเอาผักตบลอยมาพัดปลาไปนะครับผม เนี่ยสภาพผมจะอยู่คืนนี้ <laughs> ไม่แน่ใจว่าจะ อยู่เย็นสบายแน่นอนครับผมว่าเพราะว่าตอนเช้าเมื่อเช้าผมมาก็หมอกขึ้น โอเคเลยครับ บรรยากาศดีมากครับเย็นสบายแน่ ไม่ต้องมีพัดลมครับผมก็จะมี ไตเอกก็จะมีไฟหม้อแบตให้นะครับผม ไฟหม้อแบตให้1ชุดนะฮะ จริงๆก็จะมีเตามีอะไรแล้วแต่ฮะถ้าเราจะอยู่แคมปิ้งจริงๆเพียงแต่เอ่ยปากบอกแกฮะแกจะเตรียมให้เลย ครับผม โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าก็จะสรุปผลทันทีเลยนะฮะ ตามนั้นนะครับผมใครสนใจก็มานี่เลยครับเอาบรรยากาศ ที่นี่ได้เลย ไตเอกพระนครครับผม ครับผมตอนนี้ก็
ตามลุ้นตามเชียร์ต่อเลยครับผม
ตื่นสายนะครับผม7 โมงแล้ว พอดีน้าเอกจะให้ย้ายไปหมาย5นะครับ เพื่อจะได้ ลุ้นกันว่าจะมีแต้มหรือเปล่า เดี๋ยวแกมารับฮะสักครู่หนึ่ง ประมาณ7 โมงกว่าแกมารับแล้วฮะแก เมื่อคืนผลสรุปก็ ลมแรงนะครับลมแรง <laughs> เลยไม่ได้ลงเบ็ดเอาเบ็ดขึ้นหมดเลย กว่าลมจะหยุดก็ดึกแล้วผมก็เลยไม่ลงเบ็ดเลย ก็จะมีปลา <laughs> โอ้โหตายหมดเลย เนี่ยที่ได้เมื่อวานก็จะเป็น ปลาขยงนะส่วนใหญ่ เดี๋ยวปลาบ้าผมปล่อยก่อนนะ ปลาบ้าขอปล่อยก่อนนะ นี่ฮะขอปล่อยนะ ฟืบ ไป ตรงนี้ตายแล้วเน่าโอเคไม่เป็นไร โอเค แล้วก็ปลานิลนะครับผม ปลานิลที่ได้เมื่อวาน อากาศไม่ดีครับ โอ้ยังอยู่ นางฟ้าผมยังอยู่ เอาติดก้อนหินอีก นี่ฮะ นิลหนึ่งแต้ม นางฟ้าครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยวรอเรือมารับ รอเรือมารับแป๊บหนึ่ง อากาศดีครับตรงนี้ก็ สำหรับเหมาะสำหรับแคมปิ้งฮะ ก็จะมีบริเวณกว้างหน่อยครับ อยู่ได้หลายคน ถ้าใครที่มาหลายคนเป็นครอบครัวใหญ่ๆนะฮะเป็นหลายๆเพื่อนหลายๆคนเนี่ย มาแคมปิ้งได้ฮะก็ตกปลานะ ปลาก็มันจริงๆอะอ่อยนะฮะเดี๋ยวนี้ไม่ได้อ่อยเพราะว่าลมมันแรงพัดไปทุ่นหายหมดฮะ เลยปลาเลยไม่ค่อยเข้าเดี๋ยวแกจะอ่อยให้ใหม่ตรงเนี้ย ตรงข้ามแพใหญ่ครับผม โอเคเดี๋ยวย้ายไปแพใหญ่แล้วก็ ลุ้นตามลุ้นตามเชียร์ต่อเลยครับผมโอเคครับผม ครับผมก็นะผมมาถึงแพ5นะอันนี้เป็นแพ5ก็น้าเอกก็มาส่งเมื่อกี้ฮะแล้วก็แกก็กลับไปทำงานต่อละ โอเค มาติดตามต่อเลยนะครับผมคันหนึ่งโอเค กดแล้วกด มาแล้วครับผม กดแรงนะครับ แมบยาวเลย โอ้โห มาแล้วครับผมลูกปลาอะไร แฟตเลย ไหนอะไม่เห็นสู้เลย โอ้นี่สู้แล้วสู้แล้ว ครับผม ลูกปลาอะไร โอ้โห เฮ้ยสลาย สลายเต็มเลย สลายเต็มเลย โอ้ย เห็ดแม่มุดสลายอย่างเดียว อีสกไทย เฮ้ยต่อ ขึ้นเลยนะครับผมอุ้ยหลุด ไปแล้ว
ทำไมไม่ตัก
<laughs> ช่าง อีสกไทยครับผม ไม่เป็นไรเนาะ
ถึงที่น้องก็ปล่อยตัวมาเล็ก
อีสกไทย ไม่เป็นไรครับผม โอ้ติด ติดทุ่น ตีใกล้นี่นะ มันลากไปตั้งนานแล้ว หมอตะกลับ <laughs> มาอีกแล้วครับผม พอหมอตะกลับ ดึงไปพัน ยังดีที่ออกครับผมโอเคครับ สองแต้มละ เฮ้ยอันไหนอะ อันไหน โอ้เข้าตอแล้วมั้งเนี่ย เข้าตอแล้วมั้ง อยู่ อยู่ เดี๋ยว
อืมหมดได้ใช่ไหม
ขาด โอ้ ไม่อยู่ อยู่ปะเนี่ย ถ้าอยู่ก็ตัวเล็กอะ อยู่ไหม <laughs> อยู่ <laughs> หมอกลับ โอ้โห หมอตะกลับครับผม กำลังคุยกันเลย <laughs> ว่าจะย้ายหมาย โอเคครับผม อู้อีกแล้วมาเอ้ย โอ้อะไรวะ มาแล้ว มาแล้ว ปลาอะไรหมอกลับเป้า ค่อยขนาดนี้ สร้อยอีกแล้วโอ้ยทำไมสร้อยมันอ้วนเงี้ย โอ้ พุกเลย สร้อยครับผม อ้วนพุกเลยโอเค ใกล้หมดแล้ว อันไหน ฮะ นี่เหรอ มาแล้วครับผม ติดอะไรอีกแล้ว โอ้ยติดอีกแล้ว โอ้ โอ้ อยู่ปะเนี่ย มาแล้วครับผมไม่รู้อยู่หรือเปล่า ตัวเล็กแน่เลย โอ้โหตัวเล็ก หมอตะกับแม่งดึงลอกออกเลย มาแล้วครับผม ตะกับ สวยครับผม โอ้ยไม่อยู่อีก ไม่อยู่ โอ้ย ไม่อยู่ไม่อยู่ ขาด <laughs> ขาด น่าจะเป็นชะโดหรือเปล่า สายขาดครับผมสายหน้าขาดเลย น่าจะเป็นชะโดหรือเปล่าไม่แน่ใจฮะ โอเคครับผมก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายสองครึ่งนะครับผม ก็เหยื่อหมด แล้วก็ จะได้เก็บเบ็ดรอ นะรอน้าเอกมารับตอนเย็น มาดูผลประกอบการเลยครับผม จะเป็น นี่ปลานิลเก่านะฮะปลานิลแต่เมื่อวาน ไซส์นี้ อยู่หรือเปล่าอ๋อยังอยู่นี่ฮะ นางฟ้าหนึ่งตัวฮะ แต่เมื่อวานนะ วันนี้ก็หลุดหลายแต้ม หลุดไปหลายแต้มอยู่ครับ แล้วก็หมอตะกับซะส่วนใหญ่ฮะ หมอตะกับ 3 6 7 แต้มฮะแล้วก็ ตรงนั้นจะเป็นไอ้ปลาอะไรนะปลาสร้อย ครับปลาสร้อย หมอตะกับ7แต้ม ก็ปลาสร้อยครับผม ก็หลุดไปหลายฮะ <laughs> ทั้งหลุดทั้งขาดโอเค ไม่เป็นไรนะครับผมก็เป็นประสบการณ์ดีๆครับผม บรรยากาศก็ดีฮะครึ้มฟ้าครึ้มฝนเมื่อเช้านี้ฝนตกมารอบหนึ่ง ก็ยังมีปลาได้กินอยู่ โอเคก็ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เช่นเคยนะครับผมก็ ฝากเหยื่อ ผมใช้สีเขียวนะฮะเหยื่อลุงคิวหัวเผือกกระเดือกหลุดแล้วก็สายเอ็น power hook นะฮะผมเช่นเคย นะครับก็ทริปนี้ผมมาหมายเกาะกับ หมายแพ5ของน้าเอกนะฮะ เอกพระนคร ก็จะมีเพจ ของน้าเอกลงไปให้นะครับแล้วก็ตำแหน่งเหมือนเดิม ที่จะได้มา เขาเรียกอะไรนะมาพักผ่อนเนาะ ส่วนใหญ่พักผ่อนเอาบรรยากาศฮะถ้าจะเป็นหมายเกาะนะหมายเกาะหมายแพอย่างเงี้ย แล้วแต่น้าๆจะชอบกันที่ว่าจะพาครอบครัวมา เปิดหูเปิดตาพักผ่อนกันครับผม เรื่องปลาก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับผมมีหลุดมีขาด มีได้มีไม่ได้ฮะของใต้น้ำเป็นธรรมชาติ คือได้น้อยได้มากอย่างเงี้ยฮะไม่เป็นไรเนาะโอเคครับผมจากลาด้วยบรรยากาศดีๆที่นี่ครับผมสวัสดีครับ
มึงก็มีจุดหมายของมึง ไอ้กูก็มีจุดหมายของกู มึงจะร่ำรวยมาจากไหนกูไม่รู้ แต่อย่าดูถูกกูไม่เคยขอใคร ต้นทุนชีวิต คนเรา